Coming like a Hellcat.
ครับสวัสดีครับพี่น้อง ที่กำลังติดตามช่อง ต้นกล้าครูอินดี้ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเราก็สิมาเปิดวาร์ปร้านกาแฟเปิดใหม่เนาะครับ ชื่อว่าร้านเวินคอฟฟี่นะครับ ที่ตั้งก็อยู่บ้านม่วงเจียดตำบลเจียดนะครับ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับ พื้นที่ของร้านเนาะครับก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับเพิ่ง ตั้งขึ้นมาใหม่ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศทางหน้าร้านเนาะครับ บรรยากาศทางหน้าร้าน ก็สิมีบ่อเลี้ยงปลา มีน้ำตกเนาะครับ มีที่นั่ง ที่นั่งนี่ เย็นสบายเบิดมื้อเลยครับ ลองไปนั่งมาแล้ว แล้วก็พอเข้าไปในร้านเนาะครับ พื้นที่ในร้านก็ขนาด เล็กกระทัดรัดนะครับ จัดตกแต่งร้านได้สวยงาม สะอาด ก็ มี ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับ มีที่นั่ง เพียงพอสำหรับลูกค้า เนื่องจากเรากินกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งมื้อนี้ก็เลย สั่งแค่น้ำแดงโซดานะครับ ระหว่างรอก็ เบิ่งบรรยากาศภายในร้าน จัดตกแต่งได้ น่ารักเนาะครับ ถือว่าจัดตกแต่งได้น่ารักสวยงาม ครับมื้อนี้ก็มากับคุณครูสองท่านนะครับเพิ่นนั่งถ่าอยู่ข้างนอก หลังจากสั่งแล้วช่วงนี้ก็ นั่งรอ คุณครูสองท่านก็ กำลังนั่งเฮ็ดงานอย่างขะมักเขม้น จัดตกแต่งร้านได้น่ารักเนาะครับ ซึ่งรสชาติกาแฟก็ถือว่าใช้ได้เลย ผมก็เบิดไปสองแก้วแล้วเนาะครับ มี ป้ายเมนูบอกราคาชัดเจน มี ที่นั่งนะครับให้นั่งทำงานก็ได้นะครับมีอินเทอร์เน็ตฟรี พ่อค้าก็เป็นลูกศิษย์ นี่แหละครับที่เคย เรียนนำกัน ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำเลย เป็นร้านที่น่ารัก กาแฟราคาถูก การบริการดีเยี่ยมนะครับ มีที่นั่งพัก เย็นสบายเนาะครับ รสชาติกาแฟถือว่า อยู่ในระดับที่ใช้ได้เลย ก็ฝากนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในอำเภอเขมราฐอำเภอใกล้เคียงนะครับผ่านไปผ่านมาก็ แวะชิมนะครับแวะอุดหนุนได้ สถานที่นะครับก็อยู่บ้านม่วงเจียด ตำบลเจียดอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ก็ฝาก อีกหนึ่งร้านนะครับ ที่ถือว่าเป็นร้านที่ดีเลย มาแวะ ชิมแวะพักได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ